สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกหนึ่งรีวิวนะครับ รีวิวนี้เราก็จะพามาทดสอบปืนนะครับ เป็น อี เอ็น ซี นะครับ ตัวนี้เป็นปืนไฟฟ้านะครับ เป็นปืน บี บีกันไฟฟ้านะระบบ เอ อี จี หรือปืนไฟฟ้าที่ใช้ระบบ หน้าสัมผัส Contact นะครับ ตัวนี้ในรหัสรุ่นของ อี เอ็น ซี หกสี่สี่ นะครับ ตัวปืนจะเป็นตัวชุดหน้ายาวนะครับ เรามีรางหน้าที่สั้นลงมากว่านี้นะครับ ก็เป็น หกสี่หก นะฮะ แล้วมันก็จะไล่รุ่นมา หกสี่สี่ หกสี่หก หกสี่ห้า นะครับ หน้าตาทุกอย่างจะเป็นเหมือนกันหมดนะครับ จะมี two-tone แบบนี้นะครับ ก็คือสีทราย นะ ชุดหน้าสีทราย ท้ายสีทราย คลิปมือสีทรายกับสีดำล้วนก็มีนะครับ สีดำล้วนก็แขวนอยู่ในตู้ก็มีอยู่นะครับ ข้างฝาเรา ทีนี้ในโปสเตอร์ของ อี เอ็น ซี มันก็จะมี อี เอ็น ซี อยู่หลายรุ่นนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้ว gearbox หรือภายในห้องเกียร์มันนะครับ ที่ใส่อยู่ตรง body เนี่ย มันจะประกอบไปด้วยเกียร์ที่เป็นเกียร์ แปด มิลนะครับ มีจากโรงงานเดิมๆมันจะเป็นหัวท้ายแบริ่งนะครับ ถ้าในภาษาของ อี เอ็น ซี เขาเรียกว่าเกียร์ อี เอ็น ซี Gen สอง หรือเวอร์ชันสอง นะครับ เวอร์ชันนี้จะได้รับความนิยมสูงสุดแล้วก็ดีที่สุดนะครับ จริงๆมันมี Gen สาม ที่มันสามารถหมุนไขแกนท้ายสปริงจากด้านแกนท้ายได้นะครับ แล้วก็มี Gen สี่ ที่หมุนแกนท้ายด้วยมือเปล่า แล้วก็บิดเอาสปริงออกมาได้เลย สอง Gen นี้ Gen สาม กับ Gen สี่ นะครับ ผู้นำเข้าบอกตรงเลยว่าต้นทุนในการผลิตหรือต้นทุนของสินค้ามันสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ทางโรงงานเนี่ยผลิตได้น้อยลง และอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของความแข็งแรง นะครับ ต้องบอกเลยว่าตลอดระยะเวลาที่เราเคยขายมาเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วเนี่ย จะเจอปัญหาคือตรงแกนพันท้ายกับ body เนี่ยหักหรือแตกค่อนข้างง่ายนะครับสำหรับคนที่ adventure เล่นแบบ milsim หรือวิ่งเล่นยิงกันในสนาม ดังนั้น ทางผู้นำเข้าก็เลยตัดสินใจว่า Gen สาม กับ Gen G Gen สาม และ Gen สี่ เนี่ยสั่งเข้ามาน้อยนะครับ แทบจะไม่มีแทบจะไม่เห็นขายในท้องตลาดเลยดีกว่าณปัจจุบันณปัจจุบันนี้เนาะไม่มีผมไม่เหลือเลยดีกว่านะครับ Gen สาม Gen สี่ มีอยู่ตัวหนึ่งเป็น Gen Gen สี่ หกสี่หกนั้นรอเคลม body นะครับก็แจ้งแจ้งคนนำเข้าไปว่าให้สั่ง body Gen สี่ มาหน่อยจะได้เปลี่ยน ก็อยู่ในโกดังมีอยู่ตัวหนึ่งแต่ตอนนี้ทุกวันนี้ที่เหลือคือจะเป็น Gen สอง นะครับ เอาง่ายๆว่าถ้าซื้อ Gen สองณปัจจุบันนี้สบายใจที่สุดนะครับเพื่อนๆครับอ่ะตัวนี้ ตัวปืนภายนอกเราใส่แค่ scope เข้าไป นะครับเพราะว่าตัวคันล้างก็เป็นคันล้างแบบเนี่ยคันล้างแบบทรง ซี เอ็น ซี มาละคันล้างแบบดึงสองฝั่งได้นะครับ พันท้ายก็เป็นพันท้ายแบบแต่งมาแล้วนะครับกิ๊บมือก็เป็นกิ๊บมอเตอร์แบบ เอ็ม โอ อี แบบแต่ง Magpul เวอร์ชันสองมาแล้วนะครับ รางหน้าก็เป็นรางหน้านะครับตัวนี้จะเป็นรางหน้ายาวนะครับ รางหน้ายาวของ แกสลีนะครับเป็นขนาด สิบห้า นิ้วนะตัวนี้นะเห็นไหมมันจะบอกว่า สิบห้า นิ้วราคาปืนราคานี้นะครับ เจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์ ยังไม่รวมของแต่งนะ เจ็ดพันเก้าร้อย เจ็ดพันเก้าร้อย ไม่ใช่ทั้งหมดตรงนี้นะเพื่อนๆนะนี่คือราคาปืนอย่างเดียวนะ scope เนี่ยตัวหนึ่งก็ สามพัน กว่าบาทนะครับ สามพันห้าร้อย นะอย่างนี้นะ scope สายสะพายตัวนี้ก็เส้น สามร้อยห้าสิบ อย่างนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังว่า ภายภายนอกเราใส่แค่ scope นะครับแล้วก็เพิ่มสายสะพายเข้าไปเพราะหูช้างรุ่นนี้โรงงานแถมมาแล้ว นะครับแต่ภายในอ่าภายในก็คือ Gearbox เป็น gearbox เวอร์ชันสอง ซึ่งเป็นเวอร์ชันที่เป็นหัวท้ายแบริ่งลูกสูบฟันเหล็กเดิมๆจากโรงงานมาอยู่แล้วนะครับถือว่าซื้อปืนเดิมๆในราคา เจ็ดพันเก้าร้อย เนี่ย มันได้แค่ปืนกับแมกกาซีนจากโรงงาน แบตเตอรี่และตัวชาร์จเนี่ยยังไม่ได้นะครับแบตเตอรี่และตัวชาร์จเนี่ยต้องซื้อเพิ่มนะครับเพราะ อี เอ็น ซี เขาไม่ได้แถมนะครับอย่างตัวชาร์จกับแบตเตอรี่เนี่ย แบตเตอรี่เป็นตัวนี้เนี่ยตัวชาร์จก็ตัวสี่ร้อยนะครับแบตเตอรี่ตัวนี้ก็เป็น สามสิบ ซี มันจะอยู่ที่ก้อนเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทตัวนี้นะครับเบ็ดเสร็จแล้วชุดนี้นะครับมันจะตกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับก็คือแบตเตอรี่กับตัวชาร์จอย่างนี้นะครับถ้าเป็นแบตแต่งแบบนี้นะ ก็เป็นขนาด สามสิบ ซี นะครับ มันจะแพงนิดนึงนะถ้าเป็นตัว สามสิบ ซี เพราะว่ากระแสมันจะสูง คือ เจ็ดพันเก้าร้อย บวกกับอีก หนึ่งพันสองร้อย แล้วบวก ค่าลูกกระสุนปืนหนึ่งถุงแล้วก็บวกค่าขนส่งอีกนะครับค่าขนส่งถุงค่าขนส่งชุดหนึ่งเนี่ยอยู่ที่สามร้อยสามสิบลูกปืนถุงสองร้อยห้าสิบ สี่พันนัดนะครับก็บวกอีก หนึ่งพันสองร้อย เบ็ดเสร็จเราจะคิดให้ลูกค้าคือตัว เจ็ดพันเก้าร้อย บวก หนึ่งพันสองร้อย แบตเตอรี่กับตัวชาร์จแล้วก็บวกอีกห้าร้อยลูกปืนกับค่าขนส่งนั่นคือเซ็ตพร้อมเล่นรวมส่งนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยวันนี้ออเดอร์ตัวนี้คือมีแต่งเข้ามานะครับแต่งเข้ามาก็จะมีในเรื่องของเนี่ยลูกสูบ ลูกสูบเราใส่เป็น เอส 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 นะครับอันนี้คือลูกสูบเดิมต้องบอกงี้ก่อน นี่คือลูกสูบเดิมอันนี้ก็ต้องคืนคุณลูกค้าไปนะครับ อันนี้เป็นหัวแบริ่งเดิมของโรงงานส่วนใหญ่ถ้าเกิดถอดหัวแบริ่งเดิมที่เป็นอลูมิเนียมออกจาก ตัวลูกสูบแล้วส่วนใหญ่น็อตจะขาดติดกับตัวนี้เลยเพราะว่าโรงงานชอบใส่น้ำยาล็อกไทมาเราคลายเมื่อไหร่น็อตขาดติดกับหัวแบริ่งตลอดเลยแต่อันนี้ก็ใส่เราไม่ได้คลายนะครับก็ใส่คืนลูกค้าไป สีหัวแบริ่งที่เราจะใส่เป็นหัวแบริ่งที่หนากว่านี้นะครับมีความหนากว่านี้เป็นหัวแบริ่งเวอร์ชันสองของ Lancet นะครับ ซี เอ็น ซี อลูมิเนียมเจ็ดศูนย์เจ็ดห้าแล้วก็ลูกสูบเราใช้เป็น เอส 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 นะครับ เอส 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 แล้วก็สปริงวันนี้นะครับของเดิมเป็นสปริงเบอร์ประมาณร้อยนะครับประมาณร้อยเราใส่เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบ เอส พี บูท บูทตัวนี้ก็คือบูทแบริ่งนะครับเราใส่เป็นบูทเหล็ก จี เอ็น พี เก้ามิลเอ่อแปดมิลครับขออภัยแปดมิลเฟืองนี่เฟืองเดิมนะครับเฟืองเหล็กนะแต่ว่าเป็นเฟืองเหล็กแบบลงของโรงงานแถมมา แต่ที่ตอนนี้ที่เราใส่ไปจะเป็นเฟืองสิบหกต่อหนึ่งแล้วก็เป็นเฟืองที่เขาเรียกชุบแข็งหรือเฟือง ซี เอ็น ซี มาแล้วนะครับกระบอกลมเราใส่เป็นกระบอกลมสีลุ้งนะครับหรือจะเรียกว่ากระบอกลมเต็มนะฮะ อ่าอันนี้แผ่นช่องคัดปอกมันบังอยู่เนาะแต่จริงๆมันจะเป็นกระบอกลมสีลุ้งนะฮะลุงๆนะฮะตัวนี้จะสวยเป็นกระบอกลมเต็มนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นชิมแล้วก็ derailleur นะครับก็เรียงเข้าไปที่เฟืองแล้วติดเข้าไปที่เฟืองนะครับแล้วก็นี่มันมอเตอร์นะครับมอเตอร์ก็เป็นมอเตอร์เราใส่เป็นมอเตอร์ดำตูดม่วงของ เอส เอส นะครับหรือ เอ็ม หนึ่งสี่ศูนย์ นั่นเอง ก็จะให้รอบถ้าเป็นสปริงสปริงแรงขนาดนี้แล้วใส่มอเตอร์ตัวนี้ก็จะให้รอบอยู่ประมาณยี่สิบบอลถึงยี่สิบสองบอลนะครับถ้าแบตเต็มๆนะแต่ถ้าเกิดเป็นแต่งกับเฟือง สิบสาม หนึ่ง จะให้รอบอยู่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บอลนะครับแล้วแต่แบตอีกทีหนึ่ง นี่ของของเดิมของคุณลูกค้านะครับอันนี้เป็นตัวปรับเฟืองนะครับตัวปรับเฟืองมันจะใส่ตรงนี้นะฮะตัวปรับเฟืองสีม่วงตัวนี้ นะสีม่วงนี้ตัวปรับเฟืองนะซองนี้นะส่วนตัวนี้เป็นเรือน hop พลาสติกเดิมของโรงงานนะครับที่เราใส่อยู่ตอนนี้เป็น เรือน hop Prometheus Neo นะครับแบบเฟืองปรับละเอียดหมุนแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ แล้วก็ ยาง hop เราใช้เป็นยาง hop ม่วงนะฮะช่างเต๋าเป็นคงแต่งนะกระบอกนี้นะช่างเต๋า แล้วก็ท่อรีด ตัวนี้มันเป็นไซส์สี่ห้าห้าของ เอ เค แต่ ช่างเท่เขาจัดให้คุณลูกค้านะก็คือเอามาใส่ในปืนกระบอกนี้ เอ เค หรือ เอ็ม โฟร์ เนี่ยปากเท่ากันนะนี่ฮะ ตัวนี้ชุดหน้ายาวนะครับ ท่อตอนนี้ก็คืออยู่ที่ปลอกลดแสงเลยก็เอาง่ายๆว่าถ้ามันไม่เลยออกจากปลอกลดแสงเป็นถือว่าเป็น unsafe ตัวท่อนะครับก็คือตรงอยู่ครึ่งปลอกลดแสงท่อที่ใส่อยู่เป็นท่อสี่ห้าห้าของ Prometheus นะนี่ก็คือเซตแต่งทั้งหมดที่ลงไปในกระบอกนี้นะครับแล้วก็คุณลูกค้าซื้อกล่องนะครับเป็นกล่อง hard case ตัวนี้นะครับ เป็นเคสแบบมีล้อลาก เคสกระเป๋าตัวนี้นะครับเคสแบบมีล้อลากแบบนี้ข้างใน นะครับเป็นโฟมบุอย่างดีนะครับแล้วก็ขอบของกล่องนะครับขอบของกล่องเป็นซีลยางนะครับ O-ring นะตัวนี้นะ กันน้ำนะครับแล้วก็มีปุ่มไล่ความชื้นนะครับปิดเนี่ยฮะปิดปิดปิดหรือเปิดนะครับปิดหรือเปิด อากาศนะครับดันความชื้น ปิดความชื้นไม่ให้เข้าไป แล้วก็ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ เป็นโฟมลูกเต๋านะครับโฟมลูกเต๋าแบบนี้นะครับเนี่ยโฟมลูกเต๋า ก็คือเป็นโฟมลูกเต๋าเราสามารถเอาปืนมาวาง วางในกล่องตัวนี้นะครับตัวนี้ก็ใบหนึ่งก็แพงอยู่นะเพราะเป็นกระเป๋าที่ส่วนใหญ่จะใส่กับปืนจริงนะครับ เอาปืนมาวางเสร็จปุ๊บกดไว้สักคืนนึง ตอนเช้าตื่นมาถ้าเราเปิดกดไว้สักอาทิตย์ดีกว่าครับจะเห็นผลว่าจะเห็นเป็นรูปปืนเลยทีนี้พอเราเห็นเป็นรูปปืนว่าปืนเราอยู่ทรงไหนแล้วเราก็สามารถดึงลูกเต๋าออกเป็นเม็ดเป็นเม็ดได้นะครับเพื่อให้มันเป็นบล็อกสำหรับใส่ปืนลงไปนะครับหรือบางคนก็ไม่ดึงก็มีนะครับก็คือตัวนี้เป็นยางแถมนะครับจะถามกันถามกันเยอะว่าบางทีคุณลูกค้าที่ได้กล่องตัวนี้ไปไม่ไม่เข้าใจว่าตัวนี้เขาแถมมาทำไมอันนี้โรงงานแถมมานะครับมันเป็นยางกันลื่นครับเพื่อนครับตัวนี้ บางทีมันหลุดก็ถ้ามันหลุดหายก็เอาอะไหล่ตัวนี้ที่เขาแถมมานะครับใส่ใส่ใส่ตามมุมขอบกล่องพวกนี้นะครับเนี่ยเขาจะมีให้มา เป็นยางกันลื่นนะครับ ก็กล่องก็จะไซส์อยู่ร้อยประมาณร้อยสิบเซนนะครับเดี๋ยวผมวัดให้อ่ะวัดให้ ปืนตัวนี้ใส่กล่องตัวนี้ได้นะครับเดี๋ยวผมวัดความยาวให้อีกทีนึง ผมเอาตลับเมตรนึงนะครับนี่ ตัวนี้ มาครับเอาภายในเนาะเอาภายในเนาะเอาโฟมว่าแล้วกัน อ่าร้อย กับอีกสามเซนครับ สี่สิบนิ้วเอาอย่างนี้ดีกว่าสี่สิบนิ้ว ปืนที่มีความยาวประมาณร้อยสามเซนหรือร้อยร้อยสี่ร้อยห้าได้อยู่นะแบบไว้ไว้เฉียงเฉียงแบบนี้ครับ ไว้แนวเฉียงเฉียงนิดนึงนะครับเนี่ยมันก็จะได้อยู่ประมาณร้อยห้า ร้อยสามบวกลบสอง สองเซน อ่าอย่างปืนตัวนี้ นะครับปืนตัวนี้ ของคุณลูกค้านะครับ อ่าพอดีเป๊ะเลยเห็นไหมครับ วางลงกล่องตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาตัวนี้ใส่ไว้ข้างหลังกล่องนะ เนี่ยประมาณนี้นะครับอุปกรณ์ทั้งหมดเดี๋ยวเราจะจัดใส่ยัดเข้าไปในกล่องตัวนี้ให้คุณลูกค้านะครับ ความยาวของตัวปืนตัวนี้นะครับ ประมาณนะครับประมาณเก้าสิบเซนนะครับ เก้าสิบ เซน ก็มันก็ยังเหลือพื้นที่ สมมุติว่าถ้าเกิดปืนใส่ประมาณนี้แล้วใส่เก็บเสียงเพิ่มอีกได้ไหมได้นะครับ อีก ห้า นิ้ว หก นิ้วยังได้อยู่ ถือว่าคุ้มครับกล่องตัวนี้ ปิด แล้วก็มีล้อลากนะครับ ใบหนึ่งก็ราคาพอสมควรอยู่นะ สามพันแปดร้อย บาทนะครับ เฉพาะกล่องนะ ตัวนี้ อี เอ็น ซี ตัวนี้นะครับ ลูกค้าแต่งแล้วก็จัดอุปกรณ์ทั้งหมดตัวนี้นะครับ อันนี้คือแบบล้อลากนะครับ ล้อลาก มีล้อให้ นะครับ หรือว่าจะหิ้วแบบนี้ก็ได้ จะหิ้วแบบนี้ก็ได้ มีพี่ท่านหนึ่งของผมเขาเป็นนักดนตรีนะครับ ก็ชื่นชอบปืนด้วย แล้วก็ เป็นนักนักดนตรีด้วย เขามาซื้อกล่องตัวนี้ไปใส่ปืน พอไปถึง ปรากฏว่าเขาเห็นมันสวย เขาเอาไปใส่ไมค์ครับ ใส่อุปกรณ์ดนตรี เขาก็เลยมาซื้ออีกกล่องใบหนึ่งอีกใบหนึ่งเพื่อมาใส่อุปกรณ์ที่เล่นดนตรี ก็เขาบอกว่า safe ดีนะครับ เพราะว่ามันกันน้ำ ก็แพงเอาเรื่องอยู่นะครับ แพงเอาเรื่องอยู่ แล้วมันเป็นปุ่มล็อกแบบสองชั้นนะครับ แล้วก็เออลืมบอกมันมีหู เอ่อหูล็อกด้วยนะครับ หูล็อกกุญแจ เพื่อนๆสามารถไปซื้อกุญแจแบบกุญแจตั้งรหัสนะครับ มาล็อกได้ ใส่เป็นกุญแจเป็นรหัสก็ได้นะครับ มันมีให้ล็อกอยู่สองที่นะครับหนึ่งกับสองนะครับสองใส่กุญแจล็อกได้นะครับ แล้วก็ ปิดอ่าพอพอล็อกเสร็จปุ๊บก็ปิดอากาศตัวนี้ ทีนี้กล่องก็จะกันความชื้นแล้วแหละนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวกล่อง โอเคนะครับ กล่องพลาสติกหนา อ่าเดี๋ยวเรากลับมาดูเรื่องของ ความแรงปืนนะครับ อันนี้ถือว่ารีวิวปืนแล้วก็ <laughs> รีวิวกล่องไปด้วยนะ โอเค มาครับ ตัวปืนรหัสรุ่นจะอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆครับ ใครที่มีปืน อี เอ็น ซี แล้วไม่รู้ว่าปืนรหัสรุ่นอะไรจำรุ่นไม่ได้ให้ดูตรงโก่งไกลอันให้ดูอันนี้ ครับ อันนี้ก็เป็น ดี เอช เนี่ย ดี เอช สามสองสามเนี่ย เป็นรหัสจากโรงงานนะครับ อี เอ็น ซี รุ่น หกสี่หก เนี่ย ตัวท้าย หกสี่หก เนี่ยคือรหัสรุ่นมัน ส่วน ศูนย์ศูนย์สองสองสาม เนี่ยก็คือ serial number ของปืนนะครับ ถ้าใครที่มีปืน บี บี กัน ปืน blank gun จะเอาไป ลงทะเบียนหรือจดแจ้งสิ่งเทียมอาวุธนะครับ ก็สามารถถ่ายรูปซ้ายขวาแล้วก็ถ่ายรูปรหัสถ่ายรูปรหัสปืนนะครับ ส่งไปใน แชทข้อความของ โดป้านะครับ หรือว่าเป็นเขาเรียกว่าเว็บที่ลงทะเบียนสำหรับ สิ่งเทียมอาวุธนะครับ ใครที่ อยากลงทะเบียนสิ่งเทียมอาวุธที่มีอยู่ที่บ้านนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะลงทางไหนนะครับ จริงๆพิมพ์เข้าไปใน Google ก็ได้ครับ ก็จะขึ้นเป็นข้อมูลของกรมการปกครองขึ้นมา หรือ เดี๋ยวทักข้อความก็ได้ครับ เดี๋ยวเราส่งลิงก์ให้อ่าถ้าบางคนแบบหาไม่เจอส่งลิงก์เดี๋ยวเราส่งลิงก์ให้ ก็ทาง หน่วยงานปกครองก็ส่งหนังสือมาที่ร้านให้ช่วยประชาสัมพันธ์เรื่องการลงทะเบียนสิ่งเทียมอาวุธนะครับ เอ่อนี่ครับ ตามโปสเตอร์ตรงนี้ นี่ครับ ตามโปสเตอร์ตัวนี้นะ โปสเตอร์ตัวนี้เลยนะครับ เป็นโปสเตอร์จากทางการนะครับ สามารถ คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้นะครับ คิว อาร์ Code ตัวนี้นะแคปหน้าจอและ คิว อาร์ Code ก็ได้ครับ ก็จะลิงก์เข้าไปสู่การจดแจ้งสิ่งเทียมอาวุธครับ จริงๆแล้วมันอยู่ใน โปรแกรมแอป Thai ไอ ดี เพื่อนๆท่านใดที่โหลดแอป Thai ไอ ดี มาไว้บนมือถือสมาร์ทโฟนของท่านแล้ว ถ้าเข้าไปในหน้าต่าง เมนูนะครับ มันจะมีช่องให้เลือกจดแจ้งสิ่งเทียมอาวุธ จริงๆแล้วอยู่ในแอปของ Thai ไอ ดี ของเราครับแต่บางคนบอกเอ้ยหาไม่เจอทำไม่เป็นเดี๋ยวทักข้อความมาก็ได้ครับ เดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้มาครับการเข้าสู่เรื่องของเรานะครับ มามาดูทางนี้ครับ แบตเตอรี่ปืนตัวนี้นะครับ ใส่ วิธีการใส่แบตเตอรี่มันจะยากนิดนึงนะท้ายตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต นี่ใช้ไขควงแบบนี้ไขควงหัวเล็ก ๆ แบบนี้นะครับ หรือไขควงแบบบางๆก็ได้ครับ ของผมจะใช้วิธีการคือบีบครับ เพื่อนๆลองสังเกตตรงนี้นะ ผมเอาตัวนี้แทงนะหลุดไปใช่ไหมจริงๆเราต้องบีบก่อนนะครับ บีบเสร็จปุ๊บมันจะเจอรูแกนเหล็กนะครับเนี่ย มันจะรูแกนเหล็กเสียบไขควงเข้าไป อ่าแล้วก็ ดึงมันลงนิดหนึ่งครับ ดึงมันลง ปึ๊บ กีแล้วกดลงอย่างนี้นะ กดแกนลง แล้วก็ลากออก ของผมจะใช้สองมือจับแบบนี้นะครับ แล้วก็ลากออก ก็คือ พอเสียบแกนเหล็กไปแล้วเราสามารถดึง ดึงให้แกนเหล็กเนี่ยมันลดตัวลงมาอีกนิดนึงนะครับเผื่อให้มันหลุดออกจากแกนท้ายตัวนี้นะครับ แล้วเราก็ ดึงปลั๊กออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ชาร์จแบตให้เต็ม วิธีการชาร์จแบต สำหรับตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องชาร์จ balance cell รูเสียบจะเป็นรูนี้นะครับ รูเสียบจะเป็นรูนี้ ส่วนรูนี้จะเป็นรูสำหรับชาร์จแบตพวกเครื่องบินบังคับ เจ็ดจุดสี่ โวลต์หรือรถบังคับบางรุ่นก็จะใช้แบต เจ็ดจุดสี่ โวลต์ แต่ของเราเป็นแบต สิบเอ็ดจุดหนึ่ง โวลต์นะครับ เสียบรูนี้ นะครับ วิธีการก็คือเราเสียบชาร์จ นิดนึงนะครับ เสียบปั๊บเข้ามาอย่างนี้ ไฟจะขึ้นที่ตัวกล่อง B เครื่องชาร์จ บี สาม ตัวนี้นะครับ บี สาม Pro ก็ไฟมันจะขึ้นแดงเขียวสลับกันแบบนี้ พอเสียบเข้าไปปุ๊บอย่างนี้นะครับ <coughs> อย่างอันเนี้ยขึ้นสีเขียวคือช่างเขาเสียบเขาชาร์จไว้ให้แล้ว สมมุติว่า แบตไม่เต็ม อันนี้แบตเต็มแล้วนะ เอาแบตก้อนใหม่มา สมมุติว่าแบตไม่เต็มนะครับ แบตไม่เต็ม เราเสียบชาร์จ แบตไม่เต็มอย่างนี้ ปึ๊บมันก็จะขึ้นสีแดงแบบนี้นะครับ บางทีเราเห็นสีแดงแบบนี้เนี่ยยังไม่เต็มนะกำลังชาร์จอยู่ แต่เราอาจจะเห็นสีดวงที่หนึ่งนะเซลล์หนึ่งเซลล์สองเซลล์สาม สามเซลล์ใช่ไหมเราเห็นเซลล์ที่หนึ่งเนี่ย ขึ้นสีเขียว มันเขียวแล้วคือเซลล์ที่หนึ่งเต็มแล้ว แต่เซลล์ที่สอง สามยังแดงอยู่ แสดงว่ายังไม่เต็มนะครับ พยายามให้มันเรียงเป็นเขียวสามเม็ดถือว่าเต็มค่อยเอาออกไปเล่นนะ แต่ถามว่าถ้ามันยังไม่เต็มแล้วเอาแบตออกไปเล่นเล่นเลยได้ไหมเล่นเลยได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นแบตลิเธียมโพลิเมอร์นะครับ ข้อควรระวังอย่างเดียวของแบตเตอรี่ตัวนี้ก็คือห้ามให้แบตเตอรี่หมดนะครับ มันอ่อนได้แต่ต้องรีบชาร์จนะครับ แต่ถ้าเกิด ปล่อยให้แบตหมดไปเลยไปเล่นอาทิตย์นี้ไปเล่นในสนาม สมมติเล่นสนามเนาะเล่นจนแบตหมดไปเลยละอาทิตย์หน้าจะไปเล่นแหละลืมกลับเข้าถึงบ้านแล้วลืมอาบน้ำนอนไปเลย มาชาร์จอีกทีบางทีแบตอาจจะไม่เข้านะอาจจะบวมได้นะครับ ข้อควรระวังคืออย่าให้มันหมดนะ หมดแล้วมันจะสโตกยากนะครับอ่ะ กลับมาตรงนี้ครับ พอเราชาร์จแบตเต็มเหมือนก้อนนี้แล้ว เราเสียบเข้าไปในแกนพันท้ายแบบนี้นะครับ ช่างเขาเผื่อระยะให้แล้วนะครับ แล้วก็ เสียบปลั๊กครับ เสียบปลั๊กแบบนี้ แบบนี้นะครับ แล้วก็ นำชุดตัวแกนท้ายหรือตัวแบตเตอรี่กับตัวเฟสนะครับ เข้ามาอยู่ในแกนท้าย แต่มันจะเข้าไม่สุดนะครับ มันจะมือมันจะมีระยะเว้นอยู่ตรงนี้ประมาณนี้นะครับ เห็นไหม มันมีระยะอยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้ พยายามอย่าฝืนหักตัวเฟสนะครับเดี๋ยวถ้าเฟสสายหลุดหรือสายขาดเนี่ยมันจะทำให้วงจรไฟฟ้าตัวนี้ไม่ทำงานแล้วปืนจะยิงไม่ได้นะครับ ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ แล้วเวลาใส่ท้ายเข้ามานะครับ ให้มีระยะของเฟสนิดนึงนะ เห็นไหมฮะว่ามันมีช่องว่างระหว่างเฟสกับแกนท้ายอยู่นิดนึงนะ ก็พยายามจะดันท้ายเข้าสุดนะครับ เดี๋ยวเฟสจะหัก ก็ดึงลงนะครับ ดึงลง ก็เมื่อกี้เราดึงแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็ดึงแบบนี้ดึงลงแล้วก็เอาออก ทีนี้เรากดลงแล้วก็ดันเข้านะครับ อย่างนี้นะครับ กดลงแล้วดันเข้า แล้วก็ดึง ดึงออกได้เลยนะครับ ดึงใส่ควงออก อ่ะ มาดูนี้นะครับ เห็นไหม มันจะเว้นไว้สักระยะสองระยะนะครับ พันท้ายเราก็จะปรับได้ นะครับ ปรับได้อีกเนี่ยห้าระดับ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่โดยทั่วไปนะครับ ก็จะจะยิงกันอยู่ประมาณระยะนี้ หรืออาจจะเป็นระยะ นี้ นะครับ ตัวนี้มันเป็นท้าย ถ้าผมจำไม่ผิดเขามันเรียกชื่อท้ายว่าท้าย บี ซี เอ็ม นะครับ มันเป็นท้ายที่มันติดกับปืนจอห์นวิกแปดห้าสี่ แปดห้าห้า มา อ้อแปดห้าสี่ กับ แปดห้าห้า ที่ร้านยังมีของนะครับ เราแค่ไม่ได้ลงโพสต์ เราเก็บไว้ให้ลูกค้าที่จะแต่งแบบนี้ นะครับ อี เอ็น ซี แปดห้าสี่ แปดห้าห้า เรามี อันนี้ใส่แบตเตอรี่แล้วนะครับ เดี๋ยวใส่ลูกเราไปยิงทดสอบความแรงกัน มาครับ แม็กตัวนี้รุ่นนี้จะแถมเป็นแม็กแบบไม่ได้ไม่ใช่แม็กโมหรือแม็กปั่นนะครับทุกทีเราจะปั่นตูดใช่ไหมตัวนี้จะเป็นแม็ก stand เป็น P-Max ของ อี เอ็น ซี นะครับ จะบรรจุอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นัด วิธีเล่นก็คือต้องใช้ Speed Loader ซึ่งตัวเนี้ย ลูกค้าแต่งมาในราคาทั้งหมดเนี่ยประมาณ สองหมื่นแปดพัน บาทนะครับ รวมกล่องแล้วนะ รวมกล่องรวมอุปกรณ์แต่งทั้งหมดตรงนี้ สายสะพายเนี่ย ช่างเท่แถมให้นะครับ ส่วน Speed Loader เนี่ยมันใช้กับ แม็ก stand ตัวนี้ อันนี้แถมให้ลูกค้านะครับ โรงงานไม่ได้แถมมาแต่เราแถมเอาแถมตัวใหม่ให้ แต่นี่เป็นตัวที่ผมใช้งานนะ ลูกกระสุนที่ลูกค้าสั่งเพิ่มเข้ามาเป็นลูก สามจุดศูนย์ นะครับ ก็คือ ศูนย์จุดสามศูนย์ กรัม สองถุง นี่นะครับ สองถุง ช่างเขาช่างเต๋าจัดเรียงไว้ให้แล้ว แล้วก็เป็น ศูนย์จุดสองห้า กรัมนะครับ อีกสองถุง อันนี้จะเป็นลูกที่ มีความแม่นยำเพิ่มจากลูกที่เป็นลูก ศูนย์จุดสองศูนย์ นะครับ ลูก ศูนย์จุดสองศูนย์ เนี่ยคือลูก ขนาดไซส์มาตรฐานที่เราจะใช้วัดความแรงกันวันนี้นะครับ มาวิธีการเล่นก็เปิดจุกครับ แล้วเทลงไป แบบนี้นะครับ อ่ะ แล้วก็กดเข้ามาแบบนี้ครับ ก็คือเราต้อง reload จาก speed loader นะฮะ แล้วดันกดลูกเข้าแบบนี้ กดไปเรื่อยๆครับ กดไปจนมันหมด เพราะว่า speed loader ตัวนี้จะใส่ลูกได้อยู่ เก้าสิบ นัด กดจนลูกหมด ทำไงต่อครับ เติมต่อ เอา เอาง่ายๆว่าเราใส่ลูกเข้าไปใน ตัวของ magazine จนมันกดไม่ลงนะครับ ถือว่าเต็มแล้ว นี่ยังกดได้อยู่นะ ถ้ามันถ้ามันกดไม่ลงก็เขย่ามันนิ่งนะครับ บางทีลูกมันเรียงชั้นกัน เนี่ยอันนี้กดไม่ลงละเต็มละนะครับ นะมาวัดความแรงกันครับ ฟังเสียงปืนนี่นะครับ ตัวนี้ safe semi full auto โอ้ โอ้แบตแรงนี่จี๊ดนะ มาดูความเร็วกระสุนกันครับ มา กล่องเราทำโฟมด้านหลังหนาอยู่นะ ไม่น่าจะทะลุนะครับ นี่คือตัวปืนนะครับ ก็มีโหมด safe semi แล้วก็ full auto นะครับ ตัวนี้ปุ่มตัวนี้เป็นปุ่มนะฮะเป็นปุ่มดันเพื่อ ทำให้ช่องคัดปลอกหรือว่าแผ่นกันฝุ่นโบ๊ะเนี่ยดีดกลับนะครับ แล้วก็ตัวปุ่มดันลูกเลื่อนตัวนี้ทำออกมาหลอกนะ ส่วนคันหลังเนี่ย บางคนเจอปัญหาก็คืออ่าปิดฝาก่อน เขาบอกว่าเขาดึงคันหลัง อันนี้กระบอกนี้ง่าย บางคนบอกดึงคันหลังแล้วช่องคัดปลอกไม่เปิดก็เบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวานี่นะครับ มันจะออกแบบนี้นะ อันนี้ก็กดตัวนี้แผ่นคัดปลอกดีดกลับ ตัวปุ่มปลดแม็กก็กดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวยิงเสร็จแล้วค่อยกดเนาะ กดตัวนี้ก็จะเด้งออกประมาณนี้นะครับ วิธีการเล่น อ่ะมาดูความแรงกันครับ อันนี้ใส่แม็กเข้าไปแล้วนะครับ ความแรง ห้าร้อยสี่สิบสามครับ อันนี้สปริงเบอร์ร้อยห้าสิบนะครับ ปืนกระบอกนี้ไม่ได้ลงสนามนะครับ ต้องบอกก่อน ห้าสี่เก้านัดที่สอง อันนี้ ห้าร้อยสามสิบนะครับ ห้าสามเจ็ดเดี๋ยวดู full auto นะครับ ถ้าไปจับที่แม็กเนี่ย ถ้ามือผมไปจับที่แม็กเมื่อไหร่นะครับ ระยะเนี้ยมันจะทำให้เรือน hop จับลูกไม่เต็มนะครับ ขออภัยด้วย ห้าร้อยสี่สิบสอง rate ยี่สิบสองบอล ห้าร้อยสี่สิบสอง rate ยี่สิบสองบอลนะครับ ยิงครั้งที่ยี่สิบหก ก็ถือว่าอยู่ใน rate ที่จี๊ดจ๊าดอยู่พอสมควรนะครับ อ่ะโอเค ไปดูกลุ่มกระสุนกันดีกว่า ไม่ไม่รู้ว่าแบตเตอรี่ผมอยู่ไหนละเอ้ยไฟฉาย save ก่อนนะครับ ขออนุญาต save อ่ะ มาครับป่ะ มีลูกอยู่นี่อีกสักนิดนึง สายสะพายก็ใช้อย่างนี้ครับ ห้อยไปเลย แต่สามารถปรับระยะได้อีกนะครับ กระบอกนี้ใช่ไหมเมื่อเช้าที่ยิงกระจกรถแตก <laughs> นะครับ ถ้าถ้าสังเกตเห็นตรงนี้นะครับรถสกูปปี้ไอที่อยู่ข้างในนะกระจกรถข้างขวาผมไปแล้วนะ ช่างเต่าเขายิงเมื่อเช้านะครับตั้งฮอปแต่เมื่อเช้ารถมันอยู่ข้างนอกนี้นะนี่ผมย้ายไปข้างในละ ล่อกระจกกันพังเลยนะแตกไปละ อ่ะมาดูความแรงในระยะประมาณสามสิบเมตรนะครับ เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมว่าลูกกระสุนมัน drop ขึ้นมันเหินขึ้นเพราะว่าเมื่อเช้าตอนที่เขาตั้ง hop เนี่ย เขาตั้งเป็น เขาตั้งเป็น hop ลูกเขาเรียกว่าลูก ศูนย์จุดสองห้า ใช่ไหมที่ตั้ง อ่าทีนี้ถ้ามันเหินแบบนี้นะครับถ้ามันเหินแบบนี้ให้เราหมุนถอยหลังนะครับ หมุนถอยหลังอ่าเดี๋ยวผมหมุนถอยหลังก่อนนะเพราะว่าเขากด hop ไว้ มาดูนะครับว่ามันจะพอดีไหม อันนี้ลูกกระสุนฮุบลง นะครับมันฮุบลงไป ฮุบไปใช่ไหมครับเราก็ดันหน้าครับอันนี้ปรับถอยลึกเกินไปนะฮะดันหน้า ดันหน้าอีกสักสองสองขยึกอ่าแล้วลองยิงดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เอาละดีละถ้าผมชอบแบบนี้ใช่ไหมลองดูออโต้ครับ หมดแล้ว ประมาณนี้ ก็ตัว hop ตัวนี้มันเป็นตัวผม save ปืนอยู่นะครับตัว hop ตัวนี้มันเป็นปืนเออมันเป็นปืนตัว hop ตัวนี้มันเป็นตัวปรับระยะนะครับดันหน้าจะเหินนะครับถอยหลังก็จะมุดลง ถ้าเราชอบแบบไหนแค่ไหนเราก็สามารถปรับตรงนี้ได้แต่ทุกครั้งที่เราเปลี่ยน น้ำหนักลูกกระสุนเพิ่มขึ้นนะครับ ขออนุญาต save ก่อนนะ ทุกครั้งที่เราเปลี่ยนน้ำหนักลูกกระสุนเพิ่มขึ้นนะครับ hop เวลามายิงอ่ะมันจะกดลงความหมายคือมันจะฮุบลงดังนั้นถ้าเราต้องการให้มันชดเชยแรงของ ลูกที่มันวิ่งเหินหรือสูงหรือต่ำนะครับ ก็ต้องใช้เรือน hop ตัวนี้นะครับเฟืองตัวนี้ตัวใหญ่ที่สุดนี้ในการปรับหมุนนะครับ ก็ขอฝากไว้อีกหนึ่งคลิปวิดีโอนะครับก็สอนวิธีเล่นด้วยนะคลิปนี้ก็แนะนำปืนที่แต่งสวยงามแต่งแม่นยำแต่งทนแต่งแรงอีกกระบอกหนึ่ง อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับ
แนะนำวิธีเล่นปืนแต่งแรงหน่อยพี่
เอาแนะนำวิธีเล่นปืนแต่งแรงอ๋อปืนแต่งแรงนะครับ จริงๆแล้วก็ยิงเหมือนที่ผมยิงเมื่อกี้นะครับ ถ้าเป็น semi เนี่ยยิงได้เลยยิงต่อเนื่องได้เลยนะครับ แต่ถ้ายิงเป็นชุดก็ยิงเหมือนที่ผมยิงนี้ประมาณ หนึ่งถึงสอง วิก็คือ กดปื๊ดนะประมาณสัก หนึ่งถึงสอง วิแล้วก็ปล่อยแต่ถ้าเกิดจะลากลากความหมายคือ ลากแบบปืน speedball อะปืน speedball เนี่ยมันจะแรงอยู่ที่สี่ร้อยใช่ไหมครับไม่เกินสี่ร้อยใช่ไหมอ่า พอมันไม่เกินสี่ร้อยเนี่ยปืน speedball เนี่ยสปริงมันเป็นสปริงเบอร์ที่อ่อนเวลายิงลากเนี่ยมอเตอร์สูตรแต่งสูตรเดียวกันเลยนะกับตัวนี้นะแต่ ลดในเรื่องของสปริงความแรงลง ใช้เฟืองเป็นอีกตัวหนึ่ง อันนั้น rate ball จะอยู่ยี่แปดบอลสามสิบบอลใช่ไหมเวลาถ้าเป็นปืน speed เนี่ยเวลาเขายิงคือเขาสามารถลากได้เลยเพราะสปริงมันไม่ได้แข็งปื๊ดลากเป็นสามสิบวิฮะหนึ่งนาทีก็ว่านไปแต่ปืนตัวนี้มันเป็นปืนที่สปริงแข็งถ้าเราลากนะครับเราลากแบบ สามสิบวิหรือหนึ่งนาทีไปเลยเนี่ยลูกสูบอันดับแรกเลยจะไปก่อนรูดแล้วก็ตัวเฟืองเนี่ยจะรูดก่อน ต้องเข้าใจนะครับว่าภายในปืนเนี่ยมันมีการแต่งให้มัน balance มันมา โรงงานเขาผลิตพวกเฟืองพวกลูกสูบมาในสเปคที่อยู่ประมาณแค่นี้นะครับแต่ถ้าเราไปใช้เกินความสามารถมันมันจะทำให้อุปกรณ์อย่างอื่นพังดังนั้นวิธีการยิงปืนแต่งแรงนะครับ semi ยิงไปเถอะแต่ถ้าเป็น speed เนี่ย ให้กดเป็นชุดนะครับ ชุดสาม สามวินะครับชุดสามวิไม่เกินนี้ปล่อยชุดสามวิไม่เกินนี้ปล่อย นะครับจะอยู่ประมาณนี้แต่นี้ลูกน่าจะหมดแล้วเพราะว่าเรายิงนัดสุดท้ายลูกไม่ออกละนะครับ แต่กลุ่มกระสุนที่เห็นในกล้องก็น่าจะใช้ได้พอสมควรเนาะเพราะตัวนี้ใช้ท่อโพมีเทียสนะฮะที่สำคัญคือล่อกระจกรถผมแตกแล้ว <laughs> ตัวนี้นะ ก็ต้องบอกก่อนนะงดดราม่าปืนกระบอกนี้คุณลูกค้า โทษนะครับคุณลูกค้าเป็นผู้ใหญ่อายุพอสมควรแล้วท่านบอกเลยว่าเอาไว้ยิงเล่นในบ้านในสวนในระยะไกลๆไม่ได้ไปยิงลงสนามอันนี้เอาเอาเอาแน่ๆว่าถ้าเกิดตัวนี้ลงสนาม นะครับนายสนามหรือเจ้าของสนามไม่ให้ลงแน่เพราะความแรงมันเกิน นะครับแต่ ปืนที่ลูกค้า request มาว่าไม่ลงสนามเราทำให้แต่ถ้าเกิดลูกค้าบอกว่าไปลงสนามอันนี้เราไม่แนะนำให้ไปลงนะเราห้ามอยู่แล้วแต่โดยทั่วไปทุกๆสนามถ้าเป็นหน้าใหม่ๆเข้าไปเล่นในสนามเขาจะจับวัดปืนอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับปืนตัวนี้ไม่ลงสนาม แล้วก็ปืน sniper จากโรงงาน หลายๆยี่ห้อแกะกล่องมาก็แรงห้าร้อย หกร้อยอันนั้นคือปืนที่เป็นเป็นปืนชักยิงทีละนัดแต่ตัวนี้มันเป็นปืนไฟฟ้านะครับปืนไฟฟ้าก็เป็นปืนบีบีกันลูกกระสุนสีขาวเม็ดพลาสติกหกมิลนะครับมันมีกฎของสนามแต่ละสนามอยู่นะครับโดยทั่วไปสนามจะเล่นถ้าเป็นสนามป่าจะไม่ให้เกินสี่ร้อยนะครับแต่กฎใหม่ๆดูทั่วไปตอนนี้จะไม่เกินสามร้อยห้าสิบนะครับจะให้เล่นไม่เกินสามร้อยห้าสิบ แต่กระบอกนี้ต้องบอกก่อนนะย้ำอีกครั้งหนึ่งไม่ได้ลงสนามอันนี้เขา request มาว่าแรงได้ก็จัดไปครับก็ตาม ตามที่ลูกค้าต้องการเลยเราจัดให้นะวันนี้ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปครับถือว่าท้ายคลิปอาจจะพูดมากนิดนึงนะช่างเต๋าเขาขอมาจัดให้เขา วันนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมกันจนจบครับขอบคุณครับสวัสดีครับ